ในขณะที่บริษัทร่วมรุ่นจดทะเบียนพร้อมกัน พันหนึ่งร้อยกว่าบริษัท ตอนนี้มันเหลือไม่ถึงหลักสิบแล้วครับพี่น้อง หนึ่งในนั้นก็คือ BUG ไบเน็ต Union Go ขอดูสำนักงานหน่อย คนแถวนี้หรือคนใหม่ๆอาจจะไม่รู้จักว่าไอ้ BUG นี่มันอยู่ที่ไหนว่า นี่ไง มันเหมือนช้างตรงไหนเนี่ย พยายามมองให้เหมือนช้างนะครับ อยู่สี่แยกรัชโยธินใช่ไหมครับ ต้องเช่าไหม ไม่ต้องเช่าเพราะว่าซื้อไว้เลย ในขณะที่บริษัทอื่น เปิดมาก็จดทะเบียนแค่หนึ่งล้าน แล้วก็เช่าเขา แล้วก็วันดีคืนดีก็ปิดตัวไป ถามว่าทำไมต้องเลือก BUG ก็เพราะว่ามันคงไงเพื่อน